วันนี้จะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับผม AJAZZ AK680 นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากเพื่อนครับผม มาดูตัวกล่องกันนะครับผม ในกล่องเนี่ย ตอนซื้อมาก็จะมีสาย A to C ให้สีขาวครับ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์สำรอง คีย์บอร์ดที่ผมสั่งเนี่ยเป็นแบบ Red Switch นะครับ ก็จะมีตัว ดึง keycap แล้วก็ดึงตัวสวิตช์ครับผม สำหรับตัวลายที่เลือกมาเนี่ยมันน่าจะมีหลายลายครับผมเป็นลายเป็นแนวรถแข่งก็มีแต่ผมเลือก เห็นตัวนี้มันเป็นสีแดง สวยดี ครับ ดู คร่าวๆนะครับผม มีไฟแต่ว่าไม่สามารถปรับไฟตามปุ่มได้นะครับไฟมันก็จะวิ่งไป ผมลอง test ดูแล้วแหละแล้ว keycap ที่ให้แถมมาให้เนี่ย ไฟลอดผ่านไม่ได้นะครับมันจะออกข้างๆครับ ตัวด้านหน้าจะมี Type C ให้1ช่อง รอบข้างจะเป็นสีแดงทั้งหมดเลย นี่ ครับเพราะว่าเป็นตัวแบบใช้สายก็จะไม่มีตัว เป็นตัวอะแดปเตอร์บลูทูธอะไรมาให้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ ไซส์ขนาดนี้คิดว่าเล่นเกมน่าจะเหมาะดี ขอบคุณครับ